มีโอกาสนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสุนทรภู่ นะครับจากการรายงานวัตถุประสงค์ของผู้ดำเนินรายการนะครับก็ถือว่า มีความสำคัญอย่างยิ่ง นะครับที่นักเรียนจะต้องศึกษาสุนทรภู่นะครับซึ่งได้ตีแผ่เป็นภาษาต่างต่างชาตินะครับทั้งภาษาอังกฤษ สเปนฝรั่งเศสนะครับผลงานเหล่านี้ได้เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับและก็เป็นที่ยอมรับนะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญนะครับแก่ผู้อ่านทั้งหลายนะครับ ในที่สุดก็องค์การ ยูเนสโกนะครับหรือว่าองค์การวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติก็ได้รับการยกย่องนะครับเชิดชูท่านนะให้เป็นกวีเอกของโลกนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะ พวกเรานะครับนักเรียนคนไทยทั้งหลายนะครับก็ควรจะศึกษานะครับให้อย่างลึกซึ้ง นะครับขอขอบคุณนะครับนักเรียนนะครับที่วันนี้นะได้ได้แสดงถึงความสามารถเชิงวิชาการนะครับตลอดจนการแสดงต่างๆที่บ่งบอกถึงประวัติความเป็นมาผลงานต่างๆของท่านสุนทรภู่เป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณคณะครูทุกท่านทุกฝ่ายนะครับที่ ให้ความสำคัญให้ความร่วมมือและถือว่าเป็นภาระหลักของคนไทยอย่างหนึ่งนะครับ
การแสดงชุดพิเศษชุดแรกเริ่มขึ้นแล้ว จะเป็นการแสดงเปิดงานของน้องๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าหรือเป็นพี่ๆของป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่นะครับอ้าวหากว่าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือนิดนึง อ่าเดี๋ยวต่อไปเชิญรับชมการแสดงนะครับ
ท่านสุนทรภู่ยอดกวีชาวไทย ชื่อเสียงก้องไกล ไปทั่วโลกา ชาวต่างชาติต่างวัฒนธรรมต่างภาษา เขารู้ค่า ว่าเป็นยอดกวี เรื่องโคบุตรกับพระชัยสุริยา ลักษณวงศ์ พระอภัยมณี นิราชเก้าเรื่อง เหพระบรรทมกากีหลายเรื่องที่ดีดีล้วนน่าชื่นชม ได้ รับยกย่องเป็นกวีเอกโลก รักสุขเศร้าโศกสร้างสรรค์ให้รื่นรม ยูเนสโก พิจารณาเห็นเหมาะสม เป็นสิ่งน่าชื่นชม นิยมยินดี ท่านสุนทรภู่ยอดกวีชาวไทย ทำให้เมืองไทย ได้มีศักดิ์ศรี สุนทรภู่เราเชิดชูท่านอย่างดี เป็นยอดครูกวี ผู้ทรงภูมิปัญญา ได้ รับยกย่องเป็นกวีเอกโลก รักสุขเศร้าโศกสร้างสรรค์ให้รื่นรม ยูเนสโก พิจารณาเห็นเหมาะสม เป็นสิ่งน่าชื่นชม นิยมยินดี ท่านสุนทรภู่ยอดกวีชาวไทย ทำให้เมืองไทย ได้มีศักดิ์ศรี สุนทรภู่เราเชิดชูท่านอย่างดี เป็นยอดครูกวี ผู้ทรงภูมิปัญญา
ตากล้องจำเป็นครับ